รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีค่ะ รายการดูดีมีธรรมกับดิฉันกาญจนา อัมภสุวรรณเช่นเคยนะคะ เราตื่นมารับอรุณด้วยจิตใจที่เป็นสุขพร้อมๆกับธรรมะดีๆตลอดทั้งรายการ ตอนนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วกลับมานะคะ
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
ช่วงแรกวันนี้ท่านพระอาจารย์มีนัดกับคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะกับธรรมเทศนาที่เป็นประโยชน์ในช่วงธรรมอุทัยไปสดับรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการดูดีมีธรรม ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่องเก้า ทุกๆวัน พฤหัส ในเวลาตีสี่ครึ่งถึงตีห้าแล้วก็ขอความสุขความสวัสดี จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชนที่ติดตามรับชมรับฟังรายการทุกๆท่าน โยมในช่วงนี้งานประจำปีนมัสการปิดทองขอพรหลวงพ่อโตในอุโบสถหลวงพ่อซัมปอกง การไถ่ชีวิตโคกระบือไหว้พระโพธิสัตว์กวนอิมไหว้ไทยสวยเอี้ยชายสิงเอี้ยรับเจ้าส่งเจ้าก็สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยไปแล้วนะ ก็ต้องขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของ พระคุณเจ้าทุกๆรูปแล้วก็คณะศิษยานุศิษย์คณะกรรมการ ของวัดหัวกระบือทุกๆท่าน และญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ให้การสนับสนุนในการจัดงานประจำปี นมัสการปิดทองขอพรหลวงพ่อโตในอุโบสถไหว้พระโพธิสัตว์กวนอิมไหว้ไทยสิงเอี้ยใจสิงเอี้ยไหว้ องค์พระพิฆเนศเทพเจ้าโชคลาภเทพเจ้าความสำเร็จที่สวนสวรรค์ลานบุญแล้วก็งานไถ่ชีวิตโคกระบือบุญกุศลที่โยมมาถวายสังฆทานมาสร้างเติมเพิ่มเติมบารมีมาสร้างคุณงามความดีมาบริจาค ทรัพย์ร่วมสร้างอุโบสถหลังใหม่ เป็นอุโบสถสามชั้นถวายเป็นพุทธบูชาหลวงตาต้องขออนุโมทนากับญาติโยมท่านสาธุชนทุกๆท่าน ที่ได้สนับสนุน มาโดยตลอดเออโยมแล้วก็ในช่วงนี้ก็ ที่ จังหวัดลพบุรีอำเภอโคกสำโรง ตำบล วังเพลิงแต่ว่าที่เขาวังเย็นนะขณะนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านพระครูเจ้าอาวาสวัดเขาจระเข้นะที่ ได้ให้การสนับสนุนหลวงตาขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจท่านพระครู วัดเขาจระเข้รองเจ้าคณะอำเภอที่ได้สนับสนุน ให้การส่งเสริมพร้อมทั้ง คณะทหารแล้วก็ นายตำรวจข้าราชการทุกๆท่านที่ได้สนับสนุนให้การสนับสนุนมาโดยตลอดตลอดทั้งเจ้าหน้าที่กรมที่ดินนะฮะ คุณโยมเสือหรือว่าหัวหน้า ศูนย์ฝึกอบรมกรมที่ดินได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปช่วยดูแลช่วย ตรวจพิสูจน์หลักฐานการที่ไปจัดไปทำว่าเป็นสถานที่ที่สมควรที่จะไปทำเป็นการสนองโครงการพระราชดำริพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเรื่อง เศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าอยู่กันอย่าง เขาเรียกอยู่อย่างพอมีพอกินพอใช้ไม่ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมแล้วก็ต้องได้รับการสนับสนุนจากญาติโยมท่านสาธุชนมากมายหลายท่านหลวงตาต้องขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจทุกๆท่านการปรับปรุงพื้นที่ขณะนี้ก็ใกล้จะสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วที่นั่นก็จะเป็น สถานที่ เขาเรียกปลูกพืชสมุนไพรอนุรักษ์พันธุ์ต้นไม้หรือว่าอนุรักษ์พันธุ์ไม้ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาญาติโยมท่านสาธุชนที่มีกุศลศรัทธาก็เชื้อเชิญเจริญพร ร่วมให้การสนับสนุนนะส่งเสริมเรื่องการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม ที่เขาวังเย็นตำบลวังเพลิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะแล้วก็ต้องขออนุโมทนาเจ้าหน้าที่หลายๆท่านหลายๆฝ่ายที่ไปช่วยกันสนับสนุนส่งเสริมให้สถานที่ตรงนี้ใกล้จะสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วทีวีช่องเก้าก็ได้ไปถ่ายทำการปรับปรุงพื้นที่มาแล้วก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุโทรทัศน์ช่องเก้าไว้ณที่นี้ด้วย แล้วก็เรื่อง โครงการที่จะช่วยสนับสนุนสแรนของหลังคา หรือว่าโครงมุงหลังคาของเด็กนะเยาวชน คนของชาติที่จะได้มีขวัญมีกำลังใจก็ได้รับการสนับสนุนจากเจ้าของโรงงานที่ทำสแรนร่วมรับเป็นเจ้าภาพถวายมาแล้วเชิญเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนมีโอกาสร่วมเป็นเจ้าภาพหลวงตาต้องขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจเราท่านทั้งหลายที่ได้ให้การสนับสนุนวัดหัวกระบือมาโดยตลอดฉะนั้นในท้ายที่สุดนี้หลวงตาขอกราบรัตนา คุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตในอุโบสถแห่งวัดหัวกระบือนี้ และด้วยอำนาจกุศลผลบุญที่หลวงตาได้บำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้ขอจงรวมตบะเดชะบรมปัจจัย ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ขอพระองค์ทรง มีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานและขอพระองค์ทรงอยู่เป็นมิ่งขวัญของพวกเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานขอให้ญาติโยมท่านสาธุชนที่ติดตามรับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
คุณผู้ชมคะช่วงหน้าทำนำทัวร์ไปทัวร์ทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันหลังชมสิ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวเรากลับมาค่ะ
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
และแล้วเราก็ถึงช่วงทำนำทัวร์วันนี้ถ้าพร้อมแล้วเราไปเที่ยวด้วยกันพร้อมทำบุญด้วยกันค่ะ
วันนี้เราไปท่องเที่ยวทำบุญกันที่ตำบลศาลาลัยอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ที่วัดตาลเจ็ดยอด สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลาดไม่ได้ที่จะไปท่องเที่ยวทำบุญกันที่วัดตาลเจ็ดยอดแห่งนี้ เพราะมีรูปหล่อองค์ใหญ่ของพระอริยสงฆ์ในอดีต ที่คนไทยล้วนรู้จักเคารพนับถือเป็นอย่างดี ถึงสี่องค์ด้วยกัน ทั้งรูปหล่อท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี รูปหล่อหลวงพ่อเงินรูปหล่อหลวงปู่สด รูปหล่อหลวงปู่ทวด อีกทั้งยังมีรูปหล่อเทพเจ้า ให้ได้กราบสักการะขอพร เพื่อสมความปรารถนาในหน้าที่การงานและโชคลาภต่างๆ และวัดตาลเจ็ดยอดจะมีกิจกรรมบุญต่างๆให้คุณผู้ชมได้เลือกสร้างบุญสร้างกุศล อย่างที่คุณผู้ชมต้องการ วัดตาลเจ็ดยอดแห่งนี้ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกมากแต่ช่วงนี้เราไปพบกับท่านเจ้าอาวาสวัดตาลเจ็ดยอดกันเลยครับ
ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลาย หลวงพ่อพระมหาจำนงจรธรรมโม เจ้าวาดวัดตาลเจ็ดยอดผู้ที่ได้ก่อร่าง สร้างองค์หลวงปู่โตหรือสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีจะขอเชิญชวน ญาติโยมทั้งหลายที่เดินทางมา วัดตาลเจ็ดยอด ได้มาร่วม ประพฤติปฏิบัติธรรมกันเพราะว่าตอนนี้ หลวงพ่อก็มีสถานที่ที่สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ ก็สวยงามเพราะว่าตอนนี้หลวงพ่อได้ จัดสวน ให้เกิดความร่มรื่นในการที่ญาติโยมได้มา แสวงธรรมกันก็จะมีญาติโยมเดินทางกันมาหลายที่ วันหนึ่งก็หลายหลายหลายคน อาจจะเป็นคณะรถทัวร์บ้างเป็นนักเรียนนักศึกษา ได้มาไหว้พระแล้วก็มีการ ป สอนธรรมปฏิบัติธรรม ได้เข้ามารักษาศีลห้า คำว่าศีลห้าก็คือศีลของมนุษย์ที่อยู่ร่วมกัน อย่างพื้นฐาน ถ้าคนเราไม่มีศีล ก็จะอยู่ด้วยความเดือดร้อนนะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็จะมีแต่การเข่นฆ่า การประหักประหารซึ่งกันและกัน การลักการขโมย การประพฤติผิด คู่ครอง การมุสาวาทและก็ เครื่องดองของเมา เมื่อเป็นอย่างนี้สังคมก็เดือดร้อนเราจะเห็นว่าเด็กของเราทุกวันนี้ ขาด ความอดทน เรื่องความอดทนเด็กของเราสมัยนี้นั้นหลวงพ่อว่า รู้สึกว่าวิกฤตแล้วเพราะหลวงพ่อตั้งแต่ได้ ย้อนกลับมาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดตาลเจ็ดยอดก็รู้สึกว่า จากการที่เอาลูกเณรนะมาบวช ไม่อดทนเลยพอสอนอะไรนิดๆหน่อยๆ ก็ไม่ไหวแล้วเบื่อแล้ว ลาสิกขาออกไป เมื่อเป็นอย่างนี้หลวงพ่อว่าสังคม ถ้าไม่เริ่มที่ครอบครัวนะไม่เริ่มที่พ่อแม่ และไม่แก้ไขที่โรงเรียนและไม่ปลูกฝังกันพอ ลูกหลานเราเติบโตขึ้น ก็กลายเป็นคนไม่มีคุณภาพ เราจะสู้ประเทศ รอบข้างไม่ได้ก็ตรงที่ว่า ศีลธรรมของเราอ่อนนะอ่อนมาก ฉะนั้นสุดท้ายนี้ หลวงพ่อในนามพระมหาจำนงเจ้าวาดวัดตาลเจ็ดยอดก็อ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระอริยสงฆ์ที่หลวงพ่อได้สร้างที่วัดตาลเจ็ดยอดจงมาเป็นตบะเป็นภรวะปัจจัยเป็นนิสัยตามส่งให้คนไทย ให้ชาวพุทธได้ สติปัญญา มีศีลสมาธิปัญญา มีความรู้ความเบิกบานมีความเข้าใจ มีความสุขทั้งภพนี้และภพหน้า มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดในการที่จะประคับประคองตน ประคับประคองครอบครัวรักษาประเทศชาติมีความสามัคคีมีความสุขด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร
คุณผู้ชมคะมีข่าวสารงานบุญมาประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ชมได้ร่วมทำบุญเช่นเคยค่ะพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สนับสนุนโดยกีตาร์โปร่งฟูจิยาม่าโจโจและแชมป์กาโน่กล่องสีเหลืองตรามือรับเหรียญทอง น้ำปลาตราแม่ครัวฉลากทอง
ช่วงทำนำบุญวันนี้นะคะเราคัดข่าวสารงานบุญจากวัดต่างๆให้คุณผู้ชมได้ช่วยกระจายข่าวด้วยกันค่ะหากพร้อมแล้วไปชมด้วยกันค่ะ
วันนี้เราไปชมภาพบรรยากาศงานประทานรางวัลพระพิฆเนศที่ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ หลักสี่กรุงเทพมหานคร ซึ่งรางวัลพระพิฆเนศเป็นรางวัลวิทยุโทรทัศน์แห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จัดโดยสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์ หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ทำงานด้านวิทยุโทรทัศน์โดยรางวัลพระพิฆเนศเป็นรางวัลที่ได้รับประทานจากสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เพื่อพิจารณาและตัดสินมอบให้กับนักจัดรายการวิทยุ พิธีกรผู้ประกาศข่าวและผู้ผลิตรายการ ดารานักแสดงที่มีคุณสมบัติโดดเด่น สร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณภาพให้กับสังคม ซึ่งในวันนี้พระครูเกษมจันทวิมลหรือพระอาจารย์แดง เจ้าอาวาสวัดป้อมรามันที่ตำบลสวนพริก อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านได้เมตตามาประพรมน้ำพระพุทธมนต์ แก่รางวัลพระพิฆเนศในครั้งนี้ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่ได้รับประทานรางวัล โดยท่านพระอาจารย์แดงท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีความเมตตา ท่านได้นำวัตถุมงคลของวัดป้อมรามัน มามอบให้กับผู้ที่ได้รับประทานรางวัลทุกท่าน และผู้ร่วมงานทุกท่าน มาร่วมแสดงความยินดีทราบกันว่าท่านพระอาจารย์แดง นำวัตถุมงคลของวัดป้อมรามัน มามอบให้เป็นที่ระลึก ต่างเรียงรายเข้าแถว มาขอรับเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง คนที่ตนรัก เพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งท่านพระอาจารย์แดงท่านก็ได้มีความเมตตา มอบให้กับทุกท่านด้วย และในวันที่ สิบสอง มีนาคมนี้นะครับ วัดป้อมรามันจะจัดพิธีไหว้ครูครอบครูขึ้น ขอเชิญศิษยานุศิษย์ของท่านพระอาจารย์แดง และคุณผู้ชมทุกท่านที่สนใจ ไปร่วมงานกันได้ที่วัดป้อมรามันตั้งแต่เช้าจนถึงตลอดทั้งวันครับ ในช่วงหัวค่ำศิษยานุศิษย์ของท่านพระอาจารย์แดง ร่วมกันสร้างสีสันแสดงฟรีคอนเสิร์ต ให้กับผู้มาร่วมงานทุกท่านได้มีความสุข ก่อนที่จะเดินทางกลับ ที่สำคัญในพิธีครอบครูไหว้ครู ในวันที่ สิบสอง มีนาคมนี้ วัดป้อมรามันนั้น ท่านพระอาจารย์แดงท่านเมตตามอบวัตถุมงคลของวัดป้อมรามัน ให้กับทุกท่านที่มาร่วมงาน กลับไปเป็นที่ระลึกเพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วยครับ
ทิ้งท้ายวันนี้ด้วยสาระธรรมแด่คุณผู้ชมชาวพุทธทุกท่านนะคะ ดิฉันกาญจนา อัมภสุวรรณจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมได้ในรายการดูดีมีธรรมสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ
เจริญพรญาติโยมผู้ชมรายการดูดีมีธรรมทุกท่าน ท่านทั้งหลาย ไอ้ความสุขที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์มีความสุขได้ได้ท่องได้เที่ยวนั้นเพราะเราได้ทำบุญมาทำบุญมา แล้วก็เมื่อเราทำบุญมาจนเกิดเป็นมนุษย์แล้ว มันมีหน้าที่เราต้องทำบุญต่อเพราะเราเป็นชาวไทยพุทธ ชาวไทยพุทธถ้าไม่ดูแลพระพุทธศาสนาไม่บำรุงรักษา และพระพุทธศาสนาจะอยู่ได้อย่างไรเพราะนั้นเป็นหน้าที่ของพี่น้องชาวไทยพุทธทั้งหลายที่ทำหน้าที่ ที่ตนเองต้องรับผิดชอบเป็นภิกษุก็ต้องดูแลธรรมะดูแลวัดไปท่านเป็นชาวไทยพุทธก็ต้องดูแลบำรุงพระพุทธศาสนาเพื่อบำรุงเสนาสนะต่างๆตักบาตรเลี้ยงภัตตาหารเช้าอาหารเพลก็เพื่อท่านอยู่ดูแลพระพุทธศาสนาจะได้อยู่คุ้ม อยู่คุ้มกับ ชาติไทยตลอดไปเรานั้นนับถือศาสนามานานเป็นเวลาตั้งแปดร้อย เก้าร้อยปีไปแล้วก็ต้องนับถือกันต่อไปซึ่งศาสนาพุทธนั้นเป็นศาสนาที่สอนให้ความยุติธรรมว่าท่านทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วไม่มีทำชั่วแล้วได้ดีไปฆ่าคนอื่นแล้วท่านจะได้ไปสวรรค์ไม่มีนะไปฆ่ามดตัวหนึ่งก็มีบาปเท่ากับฆ่ามดตัวใหญ่มี มีความผิดเท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายจะต้อง ทำความดีความดีเบื้องต้นที่ควรทำคือให้ทานรักษาศีลเพราะศีลนั้น เป็นคุณภาพเป็นคุณธรรมของความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ถ้ามนุษย์ไม่มีศีลไม่มีธรรมแล้วมนุษย์ก็จะเป็นสัตว์โลกที่ร้ายกาจที่สุดในโลกนี้ เพราะนั้นมนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐที่สุดสามารถที่จะพัฒนาความสุขความเจริญมี มีความเจริญใน ในสิ่งต่างๆให้ท่านเห็น ที่อยู่อาศัยเครื่องใช้ไม้สอย อำนวยความสะดวกทุกอย่าง และก็มนุษย์ก็ทำลายล้างซึ่งกันและกันทุกอย่าง เพราะฉะนั้น เราต้องมีศีลมีธรรมให้สมกับความเป็นมนุษย์ มนุษย์ ที่เป็นชาวไทยพุทธหรือชาวพุทธทั้งหลายนั้น เป็นมนุษย์ที่ไม่เบียดเบียนใครนะเพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่สอน ห้ามการเบียดเบียนกัน ถ้าเบียดเบียนกันแล้วเราก็จะมีความทุกข์ตามไปด้วยนะให้สร้างเหตุใดไว้ เราก็ต้องรับผลแห่งเหตุนั้นๆที่เรารับ ที่เราทำไว้ต้องรับไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ ทำให้คนอื่นมีความทุกข์ไม่ช้าความทุกข์ที่เราทำไปนั้นก็มาหาตัวเรา ทำให้คนคนอื่นมีความสุขความสุขทั้งหลายที่เราทำไปก็จะหันเหมาช่วยเหลือเกื้อกูลเรา และเราจะเป็นคนที่ไร้สติไร้ปัญญาคิดไม่ได้หรือว่าเราไปทำชั่วทำไมที่ทำให้เรามีแต่ความทุกข์ทำไมเราไม่หันมาทำดีล่ะ เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายก็ทบทวนชีวิตท่านดูก็แล้วกัน เราทำความชั่วมากหรือทำความดีมาก แต่พิจารณาแล้วเราเห็นความชั่วที่เราทำไปแล้วแล้วก็มีความทุกข์เราก็เปลี่ยนใหม่สนิทก็มาทำบุญสร้างกุศลทำดีเสียชีวิตเราก็จะมีความสุขมีความเจริญได้ทั้งตัวเราคนข้างเคียงสังคมในโอกาสนี้ก็ขอให้พรท่านอีก นะให้ท่านผู้ชมรายการทั้งหลายเนี่ย ชมรายการแล้วให้มีสติมีปัญญาทบทวนชีวิตตัวเอง และก็ปรับปรุง ตัวเองคุณภาพของตัวเองโดยการ ละเว้นในการทำความชั่วและทำความดีนั่นเป็นการปรับปรุงคุณภาพชีวิตเพราะเราทำเหตุที่ดีไว้ ข้างหน้าก็มีผลที่เป็นความสุขความเจริญให้กับเราทั้งหลายขอให้ท่านผู้ชมรายการดูดีมีธรรมทุกท่านมีแต่ความสุขกายสบายใจ ประกอบกิจการงานใดๆก็ให้สำเร็จค้าขายก็มีลูกค้ามาเยอะๆแล้วก็มีกำไรด้วย แล้วก็มีครอบครัวที่มั่นคงแข็งแรงและยึดมั่นอยู่ในคุณธรรมของพระพุทธศาสนาดำเนินชีวิตอย่างมีศีลมีธรรมและท่านทั้งหลายจะมีแต่ความสุข ขอเจริญพรจ้ะ
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม